คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
เอาไปไหนแล้วสาวๆเขินเนี่ย เอาดูสาวๆเขินหนีไปหมดแล้วนู่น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 ดูวิ่งหนีหมดแล้ว ว่าโอ้ยจะให้โชว์ดูหายหมดเลยเมื่อกี้มุงกันอย่างเยอะนะจริงๆแล้วนะโอเคนะขอบคุณขอบคุณพุทธมากนะที่แบบเออช่วยต้อนรับนะแล้วก็โอ้ยขอบคุณนะฮะ
ล่ำลากัน ขอบคุณมากครับ โชคดีโชคดีครับผม
โอ้โห
โชคดีครับ
เนี่ยฮะขอบคุณมากนะขอบคุณทั้งสองสหายนะขอบคุณทั้งสองสหายชาวลาวเนี่ยนะที่แบบอ่าให้การต้อนรับเราอย่างแบบดีเยี่ยมนะฮะทำให้แบบเราได้มาอ่าอยู่ที่เนี่ยนอนที่สบายสบายสปาแล้วก็หนองเขียว Adventure Tour นะแล้วก็ได้ไปนอนบนจุดชมวิวอ่าหนองเขียวที่ให้เพื่อนๆได้ดูนะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากนะถ้าไม่ได้อ่าไอ้เผือนะฮะแล้วก็ไม่ได้คุณพุทธนะครับเราก็คงไม่เห็นบรรยากาศแบบสวยๆข้างบนนะแต่ว่าการเดินทางของเราก็ต้องไปต่อนะฮะเอาเป็นว่าอ่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงบอลก็ต้องเดินทางต่อนะหลังจากตื่นมาก็กินข้าวเช้าอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าเราลุยกันต่อแล้วกันนะวันนี้ก็นี่ฮะไปฮะเดี๋ยวผมเดินทางต่อขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะ
ครับผมขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่
ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับ
นะฮะ ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะฮะ ก็มาเจอกันคลิปแรกของวันก็อ่าล่ำลาสหายกันเลยทีเดียวนะน้ำตากันนองหน้ากันเลย <laughs> โอเคฮะขอบใจมากฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะเป้าหมายของเราก็คือพงสาลีนะครับอยู่ไกลไปประมาณเกือบสี่ร้อยกิโลเมตรนะครับแต่ว่าเราคงไปไม่ถึงซึ่งแน่นอนว่าเราน่าจะต้องค้างระหว่างทางนะครับแต่ว่า จะไปค้างที่เมืองไหนตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะไว้เดี๋ยวว่ากันลืมหมวกกันน็อก
ที่ไหน
<laughs> อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหยิบเองตรงนี้ โอเค โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวได้หมวกกันน็อกแล้วไปกันต่อลุย โอเค ได้แล้วไปเด้อ บ๊ายบาย
โอเคครับโชคดีเนาะพี่น้อง
ครับผมมีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวมาอีกแน่นอนฮะ แต่ว่าไม่รู้วันไหน <laughs> ครับไปนะ บ๊ายบายขอบใจหลายเด้อ อบอุ่นนะอบอุ่นอบอุ่น โอเคฮะไปเราก็เดินทางกันต่อนะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ จะเป็นยังไงนะจะไม่ได้นอนไหนนะ ไปลุ้นกัน บ๊ายบายน้องเขียว น่ากินนะ ครับก็ตอนนี้นะฮะขับมาถึงเมือง <laughs> มาถึงเมืองลำบากแล้วนะ ย้อยย้อยย้อยหยดหยด <laughs> ก็เป็น หมู่บ้านเล็กๆนะบนยอดเขานะหนาวมากนะครับก็เลยพักก่อนนะตอนนี้ขับมาได้ประมาณสักเกือบจะสองชั่วโมงแล้วนะ พี่เขาขายเนี่ยขนมถ้าบ้านเราก็คล้ายๆเออ เขาเรียกเขาเรียกอะไรวะผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคล้ายๆไอ้สาคูนะไอ้ที่เป็นแป้งแล้วก็ข้างในเป็นน้ำตาลเนี่ยนะถูกมากเลยนะอันหนึ่งสามบาทกว่าประมาณสี่บาทนะครับ ก็เลยแวะ อืม เมื่อข้างในที่มันมีน้ำตาลปี๊บอยู่อ่ะอืม แล้วอันนี้ก็เป็นแป้งอะไรไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมเนื้อชิมเลยดีกว่า อัดนานเปลืองแบต อืมอันนี้แป้งทอดเป็นแป้งก้อนๆกลมๆเหมือนกันเท่ากันนะอันละพัน แล้วก็ มีคล้ายๆแบบเป็นขนมจีนเป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ยสองพันก็ประมาณเดี๋ยวนะแปดบาท ถูกมากเลยอะ ที่นี่เขาพูดภาษาอะไรกันไม่รู้ บรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยมันออกแบบเป็นเมืองบนเขานิดนึงนิดนึงอ่ะอืม ผู้คนก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นอีกแบบ โอเคฮะ อัดนานไม่ได้เปลืองแบตเปลืองเมม <laughs> กินก่อนแล้วกันนะถูกมากเลย
สบายดี
โอเคก็ระหว่างทางนะฮะ เจอเนี่ยฮะ อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับทางไปน้ำตกนะฮะ ก็เลย ถือว่าแวะพักคนพักรถนะฮะเข้ามาดูน้ำตกดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ค่าเข้าก็ไม่แพงด้วยฮะก็ยี่สิบบาทสิบเก้าบาท นะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าน้ำตกสวยหรือเปล่า แต่ว่าแถวนี้แบบบรรยากาศน่านั่งดีจังเลยนะ ดูดิ เมื่อก่อนน่าจะขายส้มตำกันนะฮะ ริมน้ำด้วย เดี๋ยวค่อยกลับมาถ่ายรูปไปดูน้ำตกกันน้ำตกอยู่นี่เอง แล้วก็ เป็นน้ำตกขนาดกลางๆนะฮะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แต่ก็ เงียบสงบดีฮะ ไม่มีคนด้วยนะ จริงๆถ้าอากาศร้อนนี่เป็นน้ำตกที่น่าไปแช่เล่นมากเลยนะแต่ว่าไม่ไหวฮะตอนนี้หนาวมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อด้วย โอเคฮะ ชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ สดชื่น อ่ะ เดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยว เตรียมตัวไปเดินทางต่อ
Giúp vào sau rồi. Ờ, hiện hiện đi.
โอเคฮะก็พอหอมปากหอมคอนะฮะ แต่ก็อยู่เกือบครึ่งชั่วโมงวันนี้นะถ่ายรูปมัวแต่มาถ่ายรูปตรงนี้ฮะข้างล่างก็ สวยแปลกตาดีนะมีอุโมงค์ที่ว่าลอดใต้ถนนตรงนู้นด้วย ก็ โอเคฮะจากนี้เดี๋ยวเราต้องเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยแล้วก็เวลาก็ล่วงเลยมาน่าจะบ่ายสองแล้วนะบ่ายสองกว่าอะไรเงี้ยฮะ ก็โอเคฮะ ยังไม่รู้เลยว่าจะ ถึงตรงไหนนะเดี๋ยวว่ากันไปฮะ ไปที่รถแล้วก็ลุยกันต่อ โอเคไป ลุย โอเคไปยังไม่ทันถึงไหนเลยนะโค้งมาจากน้ำตกนิดเดียวนะ วันนี้เจอเนี่ยควันขโมงโฉงเฉงเลยนะหมู่บ้านเล็กๆนะเขากำลังอ่าปิ้งอ่าลูกชิ้นอยู่นะก็เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราแวะกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายตรงนี้แล้วกันนะ จริงๆก็ไม่ค่อยหิวหรอกฮะแต่ว่าก็กินกินให้มันเสร็จๆนะเรามีข้าวเหนียวอยู่นะฮะก็เดี๋ยวมาช่วยอุดหนุนคุณป้าแม่ค้าเขาดีกว่านะเดี๋ยวมากินข้าวกันนะฮะ โอเค นี่
ไม่อาจจะอีก โรงงานประเทศที่แล้ว
มาทานด้วยกันไหมฮะลูกชิ้นฮะ ถูกมากเลยนะครับอันนี้อันละสิบพันอ่าหนึ่งพันกีบนะครับ มีหลายอย่างนะมีมีตูดไก่นะครับแล้วก็นี่นี่อันนี้ลูกชิ้นนี่อย่างอ่ะลูกชิ้นวัวควาย วัวลูกชิ้นวัวนะครับแล้วก็ไอ้นี่เครื่องในโอ้เดี๋ยวเครื่องในเรารออันนี้ดีกว่านะแม่ค้ากำลังปิ้งให้นะ ใกล้เสร็จแล้วอันนี้ร้อนๆเลยนะครับ ไม่แพงไม่แพง นะกินกับข้าวเหนียวนะฮะที่ อ่าน้องเฝือ แบ่งไม้เมื่อเช้านะครับ ถ่ายวิดีโอบอก <laughs> เด็กน้อย แม่ค้าใจดีนะครับ นี่ปิ้งมาให้ร้อนๆเลยนะเนี่ยอุ้ยมันจับไม้ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย นี่เนาะทั้งตูดทั้งไส้มาขืนมา ผมกินไม่ทันเลยอะ <laughs> ปาไปสองไม้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย อืม happy มากนะชั่วโมงนี้ happy eating มากนะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยนะเนี่ยน้ำจิ้มเนี่ย แดงๆเนี่ยเมื่อกี้ลูกค้ามาก็ ตักไปเยอะเลยเพราะว่ามันอร่อยมาก อืม อืม อร่อยฮะ สบายแล้วนี่กินเป็นมื้อเย็นเลยนะเดี๋ยวกิน กินยาวเป็นเย็นๆเลย ไม่กินแล้ว เจอของอร่อยราคาไม่แพงอยู่ข้างทางเนี่ย อิ่ม อิ่มมากครับ ไปแล้วเด้อ โอ้ย ครับ <coughs> คือเพลินมากอ่ะ คุณป้าเขาก็ย่างนะเออจริงๆข้างหน้ามันมีอยู่เยอะแยะแต่ว่าของร้อนๆมันอร่อยนะแกก็ย่างยังย่างแล้วก็มาตั้งให้ตรงหน้าผมเลยไอ้เราก็กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยนะ ก็ปาไป สิบไม้นะครับ พันเดียวก็ประมาณสามสิบแปดบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นมื้อค่ำ ไม่แพงเนี่ยการเดินทางสนุกเนี่ยหากินเอาข้างทางแบบนี้แหละ ไม่ต้องอะไรมากนะไม่ต้องหรูหราแต่ว่าก็ได้บรรยากาศได้ดูดิ โอเคฮะก็ เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็จะขับกันยาวๆแล้วนะเพราะว่าเราไม่กินข้าวแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเอ่อเราจะไปถึงครึ่งทาง นะฮะกับเป้าหมายที่เราวางไว้นะครับก่อนจะมืด แล้วก็ เดี๋ยวหวังว่าคงจะไม่เจอ เอ่อ อะไรที่แบบทำให้ล่าช้านะครับโอเคอะ ตามนั้นแล้วกันฮะ แค่นี้นะบ๊ายบายปิดละไปกันต่อ เอาไปไหนแล้วสาวๆเขินเนี่ย อ๋อดูสาวๆเขินหนีไปหมดแล้วนู่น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 ดูวิ่งหนีหมดแล้ว ว่าโอ้ยจะให้โชว์ดูหายหมดเลยเมื่อกี้มุงกันอย่างเยอะนะครับก็คือตอนนี้อ่าเวลาอ่าใกล้จะหกโมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่เมืองอ่าป่าเมืองเมืองอะไรนะน้ำน้อยปากน้ำน้อย เมืองขวา อ่าเมืองขวานะฮะอ่าจากทางนู้นนะแต่ตรงนี้เหมือนกับเป็นอ่าหมู่บ้านอ่าปากน้ำน้อยนะฮะอ่าที่ดูในแผนที่นะครับซึ่งก็ตอนนี้เราดึกแล้วเราไปพงสาลีไม่ทันนะครับก็เลยอ่าเห็นมันมีวัดอยู่ตรงนี้ฮะก็เลยมาขออ่าคุณน้านะครับที่เขาอยู่บ้านตรงกันข้ามนะครับก็คือเป็นชาวบ้านบ้านในบ้านก็อยู่ตรงนี้เองนะฮะก็มาขออนุญาตนะครับสอบถามดูว่าเราสามารถกางเต็นท์ได้หรือเปล่าเพราะว่าด้านบนไม่มีพระนะซึ่งอ่าคุณน้าเขาบอกอ่านอนได้นะครับก็กางเต็นท์นอนตรงอ่าตรงระเบียงตรงพื้นตรงไหนก็ได้นะครับก็แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะยังไงขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะขอบคุณมากนะ นะฮะก็โอเคฮะคืนนี้ก็มีที่ซุกหัวนอนแล้วนะประหยัดตังค์ไปอีกหนึ่งวันนะครับก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไป ตรงลานกลางเต็นท์แล้วเดี๋ยวรายงานใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าถ่ายวิดีโอถ่ายเก็บบรรยากาศ นะก็ อันนี้นะฮะสภาพที่นอนบนคืนนี้นะฮะชาวบ้านก็บอก นอนได้นะวัดตรงนี้น่าจะเป็นวัดร้างนะก็คือไม่มีผู้คนไม่มีพระจำวัดอยู่นะฮะ เราก็เลย ยึดมันซะเลย <laughs> คืนนี้นะเราจะใช้เป็นฐานบัญชาการของเรานะครับ ในการหลับพักผ่อน โอเค โอเคฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ฮะสภาพเต็นท์เรานะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็อันนี้ฮะ เดี๋ยวนอนตรงนี้นะฮะแล้วก็ มีหอระฆังนะตรงนู้นก็น่าจะมีห้องน้ำแต่ว่าน่าจะเข้าไม่ได้นะ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะฮะสำหรับที่นอนคืนนี้นะครับ สบายดี ถ่ายวิดีโอไหม <laughs> เอาไปไปซะงั้นแหละ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนดีกว่า ตรงนั้นมีที่อาบน้ำล้างหน้านะแต่ว่าน้ำไม่อาบแล้วขี้เกียจเดี๋ยวไปแปรงฟัน ก็โอเคฮะ เรียบร้อยนะกางเต็นท์เสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันกันต่อนะเราไม่อาบน้ำไม่เป็นไรนะนี่ไม่อาบน้ำเหมือนกัน <laughs> เด็กๆมามุงดูกันนะ นี่ก็ไม่อาบน้ำเหมือนกันนะนี่ก็ไม่อาบน้ำนะ เออขี้อายนะเด็กแถวนี้วิ่งหนีหมดเลยแต่ว่าฟันเราต้องแปรงนะครับเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อน นี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้นะฮะแหล่งอาบน้ำของเราอยู่ใกล้มาก <laughs> อ๋อ สาวๆก็กำลัง นี่กันอยู่เดี๋ยวเรารอสาวๆให้เขาเสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแปรงฟันนะครับ วิดีโอวิดีโอ บอกใช้รูปเนี่ยวิดีโอมาดูเดี๋ยวฮะ วิดีโอนะ เนี่ยดูสมุนเพียบนะ พอรู้ว่าถ่ายแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีหลบกล้องหลบกล้อง โอเคฮะเดี๋ยวไปแปรงฟันกันดีกว่า ใกล้จะเสร็จแล้ว อุ๊บ เฮ้ยไปครับแปรงฟัน ขอทิปนิดนึงก่อนขอนิดนึงนะ โอเค นี่ฮะที่นี่เขาจะแบบใช้แหล่งน้ำกันธรรมชาติแบบนี้แหละครับเห็นเยอะเลยเกือบทุกหมู่บ้านเลย น้ำก็จะไหลมาจากเขานะแต่อันนี้ดีหน่อยก็ต่อก๊อก เปิดให้เขาหน่อยเดี๋ยวบวงน้ำ มีกองเชียร์เยอะเลยอ่ะดูโหอังคอนนะกองเชียร์เยอะเลย โอเคฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะพอหอมปากหอมคอนะได้ที่นอนแล้วนะก็เห็นบรรยากาศรอบข้างนะก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ล่ำลากันแค่นี้แล้วกันฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินทางกันต่อนะไปพงสาลีนะวันนี้ก็แค่นี้แล้วนะบ๊ายบายนะราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายนะบ๊ายบายด้วยเลย เออบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคฮะบ๊ายบายเจอกัน จบแล้วจบแล้วไม่ถ่ายละ ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้ว